สวัสดีและกาทักทายด้วยนะครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องนะครับกับสู่อำนาจเจริญหกล้อซิ่งนะครับพี่น้องทางด้าน YouTube ด้วยนะครับ มาเบิ่งทีมงานสร้างคุณภาพครับ <laughs> เอ้าผู้เชื่อมก็เชื่อมครับผู้เจียก็เจีย ซ่อมแซมฝาท้ายครับ ซ่อมแซมฝาท้าย ฮิโนนะครับเมกาสี่ร้อยสองร้อยสิบนะครับ ของทีมงานช.วัชรินทร์นะครับ เออคอคักคอแน่ใช่บัน เออ คักอยู่ มาเสื่อมหรือมาเคาะก็ยังนี่ โอ้หมอนี่เศร้าหมอนี่เศร้าเจีย เสียงบ่ดังเลย แผนกแผนกพัดลมก็มี ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง คืออยู่บ่สร้างคืออยู่บ่ ไว้ซื้อมันไม่เสื่อมบ่แรงคือบ่
มันบ่
เออ
ได้ครับได้
ช่างดากครับช่างดาก
มาเซ็ต
โอ้ทีมการทำงานต้องเป็นทีมเวิร์ก สวยเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจับคู่ยางตัวนี้ โอ้ย เสื่อมให้มันอยู่อยู่บ่นี่ โอ้การเสื่อมสุดยอดดีว่ะ เก็ตงูสิง เห็นฟ้าถ่ายเราดำแล้วพี่น้อง พี่น้องเมกาสองสิบครับ ซ่อมแซมครับบำรุง
บำรุง
ไม่โคตรสุกดากหลายครับสีกว่าเหรอ ดากสีครับพี่น้อง บาน สร้างดากจันให้ครับ แท่นไทยเฟอร์นิเจอร์ครับ
เฟอร์นิเจอร์
เสียฝ่ายสอการดันครับโอ้ไม่ธรรมดา
พ่อการมาซื้อก่อน
ว่ามันห่างก็ว่าใดครับพี่น้องว่ามันสีก็ว่าใดครับได้ทั้งสองอย่าง เป็นสีเขียวไปตลอดดีเนาะแปลงเหลือง <laughs> เออดีดเว้มาอย่างเนาะ พูดครับมาหารถเสียไว้บ่นี่ สงสัย พัดลมก็บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องนี่พัดลมก็ได้ซ่อมใส่เอาครับ จอดครับพี่น้องมีทางทีมงานจอดครับเฮ็ดงานบ่ได้ครับฝนตก ให้สอบถามแหน่เป็นหยังคือต้องหัก ลวดเสื่อมให้เป็นงอๆนั่นน่ะนะ
จังบ่ซันครับเออเออโอ้ฮอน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 
บรรพบุรุษพาเฮ็ด อืม
ฮ้อนบ่ พัดลมก็มีอยู่ตัวบักใหญ่นึงพุ่น
หัวสั่นหัวค้อนแล้วมันเฒ่าหลาย
เป็นสเต็ปด้วยครับ
แม่นสเต็ปบ่ เบิ่งผลงานการเสื่อมครับ เจ็ดปลาดุกครับพี่น้อง
เฮ้อจักบาทเนี่ย
ตู้เสื่อมก็ได้เฮียแล้วครับเจ้าของมันทิมไว้ให้เพิ่นนี้แหละเจ้าของเพิ่น ขับรถพร้อมเสื่อมเล็กน้ำ
โอ้ยโอ้ยตายท้ายไฟ
สายไฟตาย
อ้าว
ท่าทางนะทำท่าคือครับทำท่าคือขนาดได้ยังไง ทางนี้รีบ่วะ คือกันเลย
อืม ไม่มีลายมีแต่เฟซ
ซ้ำเสื้อไม้เบิดอันนี่ <laughs> มันฉีกหลายมองหลาย
อืม
มาใหม่ครับ เนี่ยมันกล้าอันนี้มันมันเสื่อมเลย
ยกออกซะก่อนดิ
มันก็ยังพับผมว่า
จอดบ่ช่วงครับพี่น้องรถดำมื้อนี้จอดครับบ่มีงานเฮ็ดมีอยู่เฮ็ดบ่ได้ครับฝนตกมันจืนครับ น้ำมันไหล จอดเฮ็ดฟ้าถ่ายซะก่อนมื้อนี้ ครับส่วนผมรถผมจอดทั้งพี่ครับตากแดดอยู่พี่ละ มาเซาบ้านอยู่เด้อครับพี่น้องแถวๆหน้างานนี่ล่ะ เป็นหยังก่อสร้างนี่นี่โอ้
นักครับมันนัก
ครับเองซ่อมเองครับ นั่นเอาเอา สุดยอด สร้างทีมงานคุณภาพวงเล็บต่ำมา อยู่แล้วอยู่แล้ว
ห้อย มีห้อยหาย
ไม่ไม่ให้งานน้องสร้างไงฝาท้ายมูลหลายคันอยู่ครับพี่น้อง บ่อยู่สภาพเก่าจะคัน
ห้องสนิมเนี่ย ต้องคนเขาท่า
เอาไงได้กัน
ซ้ำเสียว่าเบิ่งซื่อๆบ่ต้องเบิ่งไกลไปนั่นก็ได้ดอก อยู่บ่เสื่อมอยู่อยู่บ่หั่น รับประกันนิวิตบ่
เอาอันนี้
ห่วย โอ้ฮอดปากทางนี่แหละ รับประกันสู้สายตา โอ้แผนกคัดก็มีบ่ธรรมดาเด้
ธรรมดาดิ
ไป
เสื่อมบ่ค่อยติดบ่
พี่ว่าครับ
อ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้เด้อนะครับ กดติดตามให้แน่นะครับกดแชร์ให้นำพร้อมนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับอำลาพาจากพี่น้องไปซะก่อนเด้อนะครับ ลากันกับ สางนะครับสางคือขี้หูดาก โอ้นะครับเอาสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องไว้ซะก่อนนะครับ สวัสดีครับ